สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านขามป้อมอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพาทุกท่านมาชมชาวบ้านหาปลานะครับบริเวณของ ริมตลิ่งของแม่น้ำชีนะครับวันนี้แม่น้ำชีขึ้นนะครับน้ำท่วมนะครับบริเวณแห่งนี้ มาดูชาวบ้านหาปลากันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กล้องซูมมาให้ทุกท่าน ดูนะครับว่าชาวบ้านกำลังทำอะไรนะครับอยู่นู่นไกลๆนู่นแหละครับ มาดูกันนะครับว่าชาวบ้านได้ปลาไหม นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือวิถีของชาวบ้านที่นี่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ